ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆละกันนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะอยากจะแจ้งกับคุณผู้ชมว่าทางด้านของตัวพี่เองหรือว่าครอบครัวเนี่ยนะครับผมนะจะพากันไปเที่ยวนะครับผมนะฮะในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของวันคริสต์มาสด้วยนะครับผมนะฮะไปต้อนรับอากาศหนาวกันสักนิดนึงนะครับก็อาจจะช่วงประมาณช่วงภาคเหนือหน่อยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ถ้าใครเจอพี่ก็ทักทายกันได้นะครับผมนะฮะทีนี้นะครับผมนะฮะประมาณอีก 1-2 วันนะครับผมนะอาจจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมนะก็เสียดายเหมือนกันว่าตรงที่เกมมันก็อัปเดตนะครับผมนะแต่เพียงแค่ว่าพี่อาจจะไม่มีเวลานะครับผมนะในการถ่ายคลิปนั่นเองนะครับผมนะก็อาจจะมีคลิปดองนะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับผมนะเป็นคลิปวิดีโอดองนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับทางด้านของผลมังกรกันนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นKing of the King นะครับก็คือเป็นราชาของผลปีศาจทั้งหมดทั้งปวงเลยนะครับผมนะฮะในสาย PvP หรือจะเป็นสายสายโซออนนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นผลที่เก่งที่สุดเนี่ยก็คือทางด้านของผลมังกรเนี่ยนี่คือติด top 1ใน 3 แน่นอนนะครับผมนะฮะซึ่งอันดับแรกเลยนะครับผมนะฮะมีข่าวประชาสัมพันธ์จะบอกว่านะครับผมนะก็คือทางด้านของผลมังกรของเราตอนนี้ไม่สามารถนะครับผมนะฮะซื้อขายได้นะครับผมนะว่าคุณจะส่งของให้เพื่อน หรือคุณจะทำการซื้อนะครับผมนะก็คือเขาบอกว่า in the progress นะครับผมนะก็คือไม่สามารถใช้งานได้ในตอนนี้ หรือไม่สามารถซื้อขายได้นั่นเองนะครับผมนะฮะอาทิเช่นกดส่งของขวัญให้เพื่อนนะครับผมนะเขาบอกว่า King of the Fruit นะครับผมนะราชาของผลปีศาจทุยก็แปลความหมายว่าเป็นราชาของผลไม้ปีศาจเลยนะครับผมนะเทมเอเปโรอ่านไม่ทันเขาบอกว่านะครับผมนะ Time of the Period นะครับผมนะ Civic Force Enchantment นะครับผมนะก็คือเหมือนมีการปรับปรุงกันอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะยังไม่สมบูรณ์พอนะครับส่วนประโยคข้างล่างนะครับผมนะเขาบอกว่า Stefan นะครับผม full powerful return นะครับผมนะอาจจะอ่านไม่ชัดนะครับผมนะแต่พี่เข้าใจอยู่นะครับผมนะก็หมายความว่า powerful return นะครับก็อาจจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะในฉบับแบบเต็มรูปแบบอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ตีความหมายอาจจะเป็นความหมายว่าอาจจะแปลว่าตื่นก็ได้นะครับผมนะหรืออาจจะเป็นประมาณแบบว่าปรับเปลี่ยนมาใหม่ก็ได้นะครับผมนะแบบอลังการเวอร์วังกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่าไม่ควรปรับเปลี่ยนอะไรมันมากมายนะครับผมนะเพราะว่า skill เนี่ยพี่ก็ชอบของมันอยู่นะครับ นะครับผมนะ combo โคตรดีนะครับผมนะไม่ควรที่จะไปปรับเปลี่ยนมันนะครับผมนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยน skill 3มาแล้วนะครับคิดว่าเนี่ยคำว่า powerful เนี่ยอาจจะแปลความหมายว่าตื่นก็ได้นะพี่มองว่าอย่างนั้นนะครับผมนะเพราะว่า skill 3 skill 2 skill 1นะตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมัน perfect มากแล้วนะครับผมนะถ้าทำให้มันดีเนี่ยแนะนำว่าทำให้มันตื่นไปเลยดีกว่านะครับผมนะอะไรประมาณนี้ combo ปุ๊บ นะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะคิดว่าผลนี้ควรที่จะตื่นดีหรือว่าจะปรับเปลี่ยนใหม่ดีนะครับผมนะก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมนะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมนะไปดูทางด้านของราคาผลมังกรกันบ้างนะครับผมนะว่าในอนาคตที่มันถูกปรับมาแล้วเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเราตัดภาพมานะครับผมนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงของแท้หรอกนะครับผมนะแต่เชื่อว่านะครับผมนะข้อมูลของพี่เนี่ยไม่ผิดพลาดหรอกนะครับผมนะเขาบอกว่าฉันมีข่าวร้ายจริงๆนะครับผมนะข่าวร้ายในที่นี้ของผลมังกรก็คือเรื่องของราคานะครับผมนะเย็นรู้ ไอ้เหี้ยผลกิสเนส 4,000 ผลมังกร 5,000 ปะโถนะครับผมนะเงินในกระเป๋ากูแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหโคตรแพงนะครับผมนะอย่างที่บอกเลยครับผมนะผลเสือชิดซ้ายผลคิสเนสชิดขวาเลยผลมังกรเขาจะเดินมาแล้วนะครับผมนะฮะก็คือแบบว่า 5,000 เลยนะมึงโอ้โหขูดรีดขูดเนื้อกูเหลือเกินนะครับผมนะช่วงนี้เกมกำลังมาไงกระแสเกมกำลังมาก็ขอกอบโกยหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะแอดมินบอกมานะครับคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับผมนะว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถซื้อขายได้นะครับผมนะถ้าซื้อขายได้เนี่ยกูซื้อตุนไว้แล้วล่ะนะครับผมนะแต่ประทานโทษนะครับผมนะแอดมินปิดการขายไปแล้วนะครับผมนะเจอกันอีกทีอัปเดตปุ๊บมาเนี่ยผมโอ้ย 5,000 เตรียมตังไว้เลยนะครับผมนะสำหรับใครนะครับผมนะที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ถือว่าเป็นการโชคดีนะครับผมนะที่รู้สึกว่าแต่ไม่แน่นะผมนะซื้อไว้แล้วอาจจะต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับผมนะเป็นไปได้นะครับผมนะแต่ก็เชื่อว่าเขาคงไม่โหดร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมนะใครที่เคยซื้อก่อนหน้านี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมนะในราคาเพียงแค่ 2,600 โรบัคเองนะครับผมนะลองคิดเล่นๆดูนะครับผมนะฮะ 5,000 เนี่ยนะครับผมนะถ้าไปหาร rate 5 rate 6เนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณผลละพันเลยโอ้โห เหี้ยโคตรเจ็บเลยนะครับผมนะผลที่อะไรโคตรแพงเลยนะคุณผู้ชมฮะแต่ก็พูดไม่ได้หรอกนะครับผมนะเดี๋ยวรอดูหลังอัปเดตดีกว่านะครับผมนะว่ามันจะโหจะฮาขนาดไหนนะครับผมนะมันจะสมลำคำล่ำลือหรือเปล่านะครับผมนะถ้าไม่คำล่ำลือกูขายทิ้งแม่งเลยขายทั้ง ID เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแหม่แพงเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะครับผมนะแต่เชื่อว่านะครับผมนะแอดมินคงไม่ทำให้เราผิดหวังหรอกนะครับผมนะก็เอาใจช่วยกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้เนี่ยฝากถึงลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามาใช้บริการในร้าน Bajodshop นะครับผมนะอยากจะบอกว่าอาจจะเติมของช้านิดนึงนะครับผมนะเพราะว่าพนักงานเนี่ยนะครับผมนะดูแลร้านเนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวนะครับผมนะแอดมินก็มีคนเดียวเพราะว่าเขาลาไปสังสรรค์กันนะครับผมนะช่วงปีใหม่อะไรประมาณนี้ยังไงก็อย่าไปด่าแอดมินนะครับผมนะเพราะว่ามีคนเดียวนะครับผมนะดูแลร้านอยู่นั่นเองนะครับยังไงก็รอกันหน่อยละกันนะครับผมนะอาจจะนานหน่อยแต่ได้แน่นอนนะครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.